นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ การฟอกเกียร์เป็นวิธีการดูแลรักษาเครื่องยนต์อีกวิธีหนึ่ง ที่คนใช้รถทั้งหลายต้องทำให้เกียร์สะอาด กลับมาวิ่งได้เร็ว แรงเหมือนรถใหม่ หรือบางครั้งเอารถเข้าศูนย์บริการ ช่างก็จะแนะนำเสมอว่าให้ฟอกเกียร์ จริงๆ แล้วการฟอกเกียร์คืออะไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ถ้าหากต้องการฟอกเกียร์จะต้องฟอกตอนไหน วันนี้เรามีคำตอบมาให้เพื่อนๆรับชม ฟอกเกียร์คืออะไร ฟอกเกียร์คือการทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรก เศษตะกอนที่ปนเปื้อนเข้ามาในระบบเกียร์อัตโนมัติออกไปให้หมด ก่อนจะถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไป ซึ่งจะต้องใช้น้ำมันเกียร์เป็นจำนวนมาก เพื่อจะให้น้ำมันเกียร์ในระบบใสและผลักดันให้มีน้ำมันเกียร์ใหม่อยู่ในระบบมากที่สุด การฟอกเกียร์จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษและช่างที่มีความชำนาญมากๆ หากเป็นช่างที่ไม่ชำนาญอาจจะทำให้น้ำมันเกียร์เก่าและมีเศษสิ่งสกปรกตะกอนไหลเวียนอยู่ในระบบเหมือนเดิม อาจส่งผลทำให้ต้องใช้คันเร่งเพิ่มขึ้น เข้าเกียร์ได้ไม่ถูกจังหวะหรือช้ากว่าเดิมนั่นเอง ข้อดีของการฟอกเกียร์มีอะไรบ้าง 1. ทำความสะอาดระบบเกียร์ 2. เครื่องยนต์มีกำลังเร่งดี เวลาเปลี่ยนเกียร์จะมีความนุ่มนวลไม่กระชาก 3. ป้องกันการสึกหรอและประหยัดเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้น ส่วนข้อเสียของการฟอกเกียร์นั้นมีอะไรบ้าง 1. ราคาแพง เพราะต้องใช้น้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายเป็นปริมาณมาก 2. การฟอกเกียร์ไม่สามารถเอาเศษเล็กๆ หรือชิ้นโลหะออกมาได้หมดจด อาการแบบไหนที่บอกว่าเราควรฟอกเกียร์ 1. เวลาเปลี่ยนเกียร์ไม่มีความนุ่มนวล รู้สึกได้ถึงการกระชาก สะดุดและกระตุก 2. รอบเครื่องยนต์สูงแต่เหมือนเกียร์ไม่มีแรง 3. ระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ครบรอบอายุการใช้งาน 20,000 กิโลเมตร หรือ 1 ปี ดูแลเกียร์อย่างไรให้เหมือนรถคันใหม่ จริงๆ แล้วการฟอกเกียร์อาจจะไม่จำเป็นถ้าหากใช้น้ำมันเกียร์ตามระยะเวลาที่กำหนด และควรเลือกน้ำมันเกียร์ที่มีคุณภาพ มีสารป้องกันการสึกหรอชนิดพิเศษ และสารคงสภาพความหนืดที่ทนต่อแรงเฉือนได้เต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้การดูแลเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเกียร์ก็มีส่วนสำคัญ ซึ่งควรเปลี่ยนไส้กรองที่ระยะ 50,000 กิโลเมตร เพียงเท่านี้ก็เป็นการยืดอายุการใช้งานและชิ้นส่วนของเกียร์ได้แล้วครับ